ตอนที่สิบ ชุดซีรีส์ พาใจให้โบยบินสู่ท้องนภาอันปลอดโปร่ง ถ้าใจของเธอนั้นหนัก ถ้าเสียงรอบข้างนั้นดังเกินไป จงขึ้นไปนั่งบนยอดเขาในใจตัวเอง แล้วเงี่ยหูฟัง เสียงลม ไม่ใช่เพื่อจะได้ยินอะไรใหม่ แต่เพื่อที่จะฟังความว่างที่เคยซ่อนอยู่เสมอ นิทานธรรมะชื่อเรื่อง เสียงลมบนยอดเขา ณ ยอดเขาสูงกลางหุบเขา มีเพิงไม้เล็กๆปลูกไว้ริมผา เพิงนั้นเป็นที่อยู่ของพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อหลวงพ่อการ ท่านเคยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แต่เคยตัดสินใจละเพศฆราวาสและยศสรรเสริญ เพื่อขึ้นมาอยู่เพียงลำพังกับเสียงลม วันหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อขุนเขา ขุนเขาเป็นลูกของชาวบ้านด้านล่าง เดินเท้าขึ้นมาหาท่านแล้วถามหลวงพ่อด้วยความสงสัย หลวงพ่อครับ อยู่คนเดียวบนนี้ไม่เหงาหรอครับ หลวงพ่อยิ้ม แล้วชี้ไปยังทุ่งหญ้าที่ไหวละลิกเบาๆ บนนี้ไม่เคยเงียบหรอกลูก มีเสียงลมพูดกับใจเราอยู่เสมอ เด็กชายทำหน้าฉงน เสียงลมพูดอะไรกับหลวงพ่อหรอครับ หลวงพ่อหลับตาแล้วพูดเบาๆว่า ลมไม่พูดเป็นคำ แต่ลมพาเราได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองชัดขึ้นทุกวัน หลายวันต่อมา ขุนเขากลับมาที่เพิงอีกครั้ง ครั้งนี้เขานั่งเงียบๆข้างหลวงพ่อ ไม่พูดสิ่งใด เพียงแค่ฟังเสียงลมพัดดอกหญ้าพลิ้วไหว ฟังเสียงต้นสนเสียดสีเบาๆ และฟังเสียงลมหายใจของตัวเองที่ช้าลง หลวงพ่อครับ เขาพูดเบาๆ วันนี้ผมได้ยินเหมือนลมพูดว่า ไม่ต้องรีบเติบโต แค่หายใจก็พอแล้ว ใช่ไหมครับ หลวงพ่อยิ้มกว้าง นั่นแหละลูก ลมพูดกับใจของลูกได้แล้ว ขุนเขากลายเป็นเด็กที่สงบขึ้น เมื่อมีเรื่องหนักใจจากโรงเรียนหรือจากที่บ้าน เขาก็มักจะเดินขึ้นมาบนผาหินที่เดิม ไม่ใช่เพื่อขอคำตอบ แต่เพื่อฟังเสียงที่ไม่มีคำ แต่ช่วยคลี่ใจของเขาได้เสมอ ปีต่อมาขุนเขาเข้าเรียนในเมือง เขาต้องพบกับความวุ่นวายมากมาย แต่ทุกครั้งที่ใจเริ่มสับสน เขามักจะหลับตา แล้วจินตนาการว่าตัวเองนั้นกำลังขึ้นไปนั่งบนผาหินที่เดิม ลมยังพัด เสียงยังเบา แต่ใจนิ่งกว่าทุกครั้ง เมื่อเขากลับมาเยี่ยมหลวงพ่ออีกครั้งในวัยผู้ใหญ่ เขาถามท่านว่า หลวงพ่อครับ ตอนเด็กผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องวิเคราะห์ แต่เพียงแค่เงียบใจกลับสว่าง หลวงพ่อวางมือบนไหล่ของเขาเบาๆ แล้วกล่าวว่า เพราะเสียงของลมไม่ใช่สิ่งที่เราฟังด้วยหู แต่เป็นธรรมะที่เราฟังด้วยใจที่ว่าง ลูกเอ๋ย ธรรมะไม่ใช่เสียงที่ดัง แต่มักซ่อนอยู่ในเวลาที่เงียบที่สุด เหมือนเสียงลมบนยอดเขา ที่เบานักแต่ทรงพลังเหลือเกิน จงเงียบแล้วฟังเสียงนั้นในใจของลูกเอง บาลีปิดท้าย นิตถัง คตังจิตตัง สุขังเวเสติ เมื่อจิตสงบเป็นอันหนึ่งอันเดียว ความสุขย่อมเกิดขึ้น